ชอบที่ว่าเขาเขาคุมบรรยากาศแล้วก็การแสดงของนักแสดงแล้วมันลงตัวมากพอมันลงตัวปุ๊บแล้วแบบทุกอย่างในเรื่องมันจะมันจะ flow ไปหมดเลยอะทุกอย่างมันมันเลยคมแล้วก็แบบมีแง่มุมเล็กๆที่มันที่มัน touching อะมันสัมผัสได้แล้วมันก็ซึ้งไปตามไปตามเส้นเรื่องของมันอะไรเงี้ยซึ่งปกติหนังเส้นเรื่องแบบเนี้ยมันอีง่ายมากเลยไงแต่พอมันเป็นพอเป็นเรื่องเนี้ยพอมัน ไม่ได้พยายามทำให้มันยิ่งใหญ่หรือว่าไป ไปเน้นไปขับเน้นอะไรมันจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของครอบครัวนี้แล้วก็ภายใต้บริบทสังคมที่มัน อยู่ในยุคที่แบบเศรษฐกิจตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยการที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งจะจะ balance ทั้งทั้งแบบ ชีวิตทางเศรษฐกิจชีวิต ส่วนตัวชีวิตที่จะต้องปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันภายใต้สภาวะที่มัน ที่มันไม่ใช่ทุกคนจะต้องจะได้เจอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก